ฉันกินเลยนะ
อันนี้คือ
พ่อก็ได้รับถ่ายทอดต่อมา
อืม
ชอบกินอย่างเงี้ย แกงคั่วเธออะยังร้อนอยู่ในคอพี่อยู่เลยอะ
อืม
ได้กุ้งเลี้ยง
โอ้โห หอมมะนาวมาก
แกงเหลืองมาแล้วเดี๋ยวนั้นกินกับไข่เจียว
อ้ายเลิศอันนี้เลิศ
คือฉันโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากการกินด้วยของอร่อยมาก
เอาล่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะวันนี้วันที่16ด้วยนะคะถือว่ายังเป็นกรีนอาอยู่เพราะว่ามันยังอยู่ชดเชยอยู่
ใช่
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกๆคนมา special เมนูคือวันนี้เรามีนัดกับดาราหนุ่มท่านหนึ่งเอวดีมากแล้วก็ที่สำคัญเขาเป็น Celebrity Chef ร้านนั้นก็คือร้านของผู้ชายคนนี้แต่ยังไม่อยากบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรแต่ผู้ชายคนนี้ดีแน่นอน
ดีแน่นอน
ตามมาค่ะไม่ใช่ดีเจอนบนะปออน
อันนบ
บ
Eat and drink
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ไงร้านของปอ
โอ้
สวัสดีครับ
อนบ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณปอ
เขาจะเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่า
เป็นเพื่อนอยากสนิทด้วยนะ
เราบอกว่า เขาเป็นเพื่อนเราเหรอ
ใจไม่ดีเลยอ่ะ
ปอเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวอยากจะถามมากเลยว่าแบบเรื่องราวการเปิดร้านของยูเนี่ยมันเปิดขึ้นมาได้ยังไงเดี๋ยวขอเข้ามานั่งคุยข้างในได้ไหม
ได้เลยเข้ามานั่งก่อนเลย
ขอมุมสวยๆอาเชิญตามมา ถามปอเลยดีกว่าว่าร้านนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเอาแบบสบายๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเทปสงกรานต์ว้ายแต่ละ ฝรั่งมือ กูชอบปอกูขอมาบ่อยๆได้ไหม
พี่ยิ่งกลางคืนนะเดินกันให้ควักเลยแล้วบนบาร์ผมเนี่ยมีฝรั่งเยอะกว่าคนไทย
แก
แถวนี้ฝรั่งเยอะ
เพราะว่ารู้ไหมเธอ Tinder ดังแบบไม่หยุดเลยอ่ะ
เหรอ
งงมากฝรั่งปัดมาเยอะมากฉันก็เลยใจคอไม่ค่อยดีเลย
อ๋อ ก็ต้องมาบ่อย
แต่ต้องถามปอก่อนพี่อ่ะรู้มาว่าจริงๆแล้วร้านปอเนี่ยไม่ได้อยู่แถวนี้ตั้งแต่แรก
ใช่ คือตอนแรกเนี่ยเราก็หามานานมากพี่ตั้งแต่เราแข่ง MasterChef เสร็จ ผมก็อยากจะมีร้านอะไรเงี้ยก็ดูไปเรื่อยๆดูตรงโซนนู้นโซนนี้ของกรุงเทพแล้วปรากฏทีเนี้ยมาเจอพี่เจ้าของตึกที่นี่แบบโดยบังเอิญอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยพี่มีตึกอยู่ตรงนี้นะมาดูก่อนก็ได้ พอมาดูปั๊บมันเป็นย่านที่ผมชอบอยู่แล้ว
อืม
คือมันเป็นย่านเมืองเก่าแล้วมันมีแบบตึกเก่าๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจตรงนี้แล้วมันทำอะไรได้หลายอย่างคือแบบนอกจากร้านอาหารทำบาร์ทำอะไรให้แบบนักท่องเที่ยวได้
และพี่เชื่อว่าอาหารที่ปอเนี่ยทำมามันไม่ใช่อาหารไทยแบบทั่วไปมันเป็นอาหารไทยภาคใต้
ใช่ ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นฟิวชั่นที่ปอเองต้องบอกก่อนว่าปอเนี่ย ก็เข้าแข่งขันในรายการเดียวกับฉันแต่ฉันอยู่ซีซั่นแรก
ใช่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 โหซีซั่นสอง
เป็น ของปอซีซั่น2แล้วชนะด้วยอ่ะ เก่งมากนะแกฉันจะบอกเลยนะว่าการแข่งขัน Master Chef เนี่ย Celebrity ต่อให้เป็น Celebrity นะไม่มีเส้นนะ
อืม
เข้าคือเข้าจริงๆตกคือตกจริงๆ
เครียดจริง
กูเดี๋ยวจะ insert คุณผู้ชมไม่เห็นภาพเลยว่าตอนแข่งขันปอเป็นยังไงบุ๊คโกะเป็นยังไงพอตอนที่ปอชนะพี่บอกมันสมควรแล้วแหละว่ามันจะได้เพราะมันดูจริงจังมากพอได้ร้านนี้แล้วคอนเซปต์มันเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้มันจะเป็นสไตล์ใต้อะไรเงี้ยอย่างของตกแต่งก็คือเล่าเรื่องหมดเลยอันนบแปลว่าทะเลก็มีรูปทะเลอันนี้คือเป็นระโนดสมัย
อ๋อ
อ๋ออันนกร้องทะเลเหรอ
ก่อนอะไรเงี้ย ใช่ครับผม
เออ
ก็เลยแบบทำเป็นธีมอาหารของบ้านเราซึ่งเป็นคนระโนดจังหวัดสงขลา
อันนี้คือข้าวบูดูถูกต้องไหม
ข้าวยำ
ข้าวยำบูดูทางภาคใต้อ่ะพูดง่ายๆเถอะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วมันมีทุกจังหวัดไหม
มีทุกจังหวัดแต่แต่ละจังหวัดก็จะมีเครื่องไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างบางที่เขาก็ไม่มีหมี่กรอบมีอะไรอย่างเงี้ย
ไหน
พี่ก็กินผัก
กินยังไงกินได้หมดทุกอย่างขอให้จัดมาเลย
นี่ลงมาเลยโอ้โห
พอมันเป็น นี่ฉันได้รับการ
ดูแลเป็นอย่างดี
ได้โดย คุณปออนบนะคะ
ฉันจะกินแล้วนะกินด้วยกันนะให้ขอกินก่อนนะ
อันนี้เป็น appetizer มันจะมีสามอย่าง
เรียกน้ำย่อยเนาะ
น้ำย่อย แล้วก็จะมีเป็นขนมจีน
โอ้ นี่นะ
เก๋นะเก๋นะ ดูมันเป็นแบบอาหารที่
มันจะไปกินข้าวหลาม
เออ เธอ รสชาติมันจะมาของเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงเค็มๆส้มโอมันตัดดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือเรียกน้ำย่อยเหรอ
มีสามอย่างเรียกน้ำย่อย
อ่ะทุกคนดูนะ นี่แล้วก็ใส่อย่างไตปลาด้วย
จะออกเค็มเข้มข้นนิดนึงนะครับไตปลาใช่
นี่ ฉันกินเลยนะ
อันนี้คือ สูตรคุณย่า
สูตรคุณย่าครับชอบมาก
อืม
น้ำจิ้มระโนด
แล้วนอกสงขลา
แกอร่อยมากอ่ะ ฉันพูดตรงๆเลยนะ
เออ
มันเป็นน้ำยาขนมจีนที่เข้มข้นมากอีตัวกะทิเนี่ย
ลองชิม
ไข่ได้
อันเนี้ยคือแบบข้นมากข้างในมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างเนี่ย
แล้วจะเป็นเนื้อปลาเนื้อปลาเน้นๆเลยครับแล้วก็จะเป็น
ปลา
มีถั่วนิดนึงมีส้มแขก
คือถ้าใครชอบเผ็ดนะ พี่พูดเลยสะใจมากๆโคตรสะใจเลยแต่ปลาโคตรคลักเลยอ่ะ
ไตปลา
เมื่อกี้ฉันกินไปคำหนึ่งแล้วนะเธอ ฉันจะกินอีก เฮ้ยรสอ่ะเธอ
คือมันเก๋แล้วมันข้นมากจริง น้ำยาอร่อยมากไม่หวานไปด้วยบางทีคือเออน้ำพริกอะบางทีเรามีความคาดหวังว่า มันคนติดหวานไงแล้วพอไปกินน้ำพริกบางที่มันไม่ได้เลยอะอันนี้โอ้โหอร่อยมาก
โหปอขนาดเจ้าของยังกินขนาดเนี้ย คิดดูแล้วกันหิวอะสินี่ ฉันพูดเลยนะ จะมาจองก่อนเพราะว่ามันอร่อยจริงๆแล้วพี่ว่าเวลาเขาทำอ่ะเราลืมได้เลยไอเดี๋ยวทำหม้อใหญ่ไม่มีทางแน่นอน
เออเราต้อง book seat ไหมคะเราต้องแบบว่าต้องแจ้งจำนวนใช่ไหม
กี่คน
เซตกลางก็คือเป็น 4 ถึง 6 คนก็เซตใหญ่ 12 คน
อืม
เซต4 คนเท่าไหร่เซต12 คนเท่าไหร่
4 ถึง 6 คนเนี่ย 6,900 แต่ 12 คน 12,000 ก็คือตกประมาณคนละพันครับ
อืม อืม
ต่อไปนะครับก็จะเป็นจานสุดท้ายจะเป็นยำกะปิผลไม้ปลากรอบ
อืม
เราจะมีเครื่อง
เธอ ตัวแอปอะยัง3 อันเลยอะ
อืม
เนี่ยเธอดูสินี่เรียกว่าอะไรนะมันมีสตรอเบอรี่
แอปเปิล
มีตัวมะยงชีส
อืม
ยำกะปิผลไม้ปลากรอบครับ
ยำกะปิผลไม้ปลากรอบ อืม
ดีไหม
อร่อยอันนี้ชอบมาก
อันนี้จะตัดรสก่อนที่จะเข้าเซตข้าว
เพราะมันต้องมีเปรี้ยวๆนิดนึงเพื่อทำให้อยากอาหารเธอเวลาเราเรียกน้ำย่อยมันต้องมีความเปรี้ยวๆอ่ะ เรียกน้ำย่อยหน่อย ฉันชอบอันนี้
ลีโอไม่พูดเลย
อืม
อร่อยมาก
อืม
ลีโอไม่พูดเลยเนาะอันนี้เหมือนลีโอไม่ได้มาทำงานนะกูว่า
พี่โอคอมเมนต์หน่อยแล้วติ
อร่อยอร่อยจริงแม่เป็นคนชอบผลไม้อยู่แล้วอะอร่อย
ชมได้
มันอร่อยยังไงคะคุณลี
จริง มันสดชื่นจากผลไม้ที่มันมีอยู่สี่ห้าอย่างเลยนะดูเป็นอาหารสุขภาพด้วยดูกินง่ายดูย่อยง่ายอ่ะ
ฉันพูดเลยนะ จากการเป็น appetizer ที่มันเลิศมาก
เนาะ
เธอจะกินอาหารจานหลักจะกิน main ได้ดีเลยแหละ เพราะแอปมันเลิศแล้วอะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อกันก่อนนะคุณผู้ชมนะจะได้ดูทีละอย่างว่ามันน่ากินขนาดไหน
น่ากินมาก
ดูดิอันนี้คือเนื้ออะไรนะจ๊ะ
เนื้อทอดแม่ลูกสาม
เนื้อทอดแม่ลูกสาม
แล้วลูกค้าคนแรกที่สั่งเนื้อทอดคือเป็นคุณแม่ลูกสามกินเนื้อปะ
กินนะทานได้ไม่ยังคิด
โอ้ยไม่แข็งเลยนุ่มมากเนื้ออร่อยมากเนื้อหอมเหมือนยี่หร่าป่ะเหมือนลูกผักชีอย่างงี้ป่ะ
ใช่ลูกชีลูกชี
ฉันกินเนื้อกับข้าวก่อนนะเธอนะ
ข้าวอร่อย อร่อยมาก
กับข้าวแบบ
อันนี้ก็คือ
ผัดไป
แกงเนื้อใส่หน่อไม้ นี่
แกงเผ็ดแกงคั่ว
กระคั่ว
แกงคั่วภาคใต้เรียกว่าแกงคั่ว
ตำพริกแกงเองครับ
อ่ะ
อืม
ทุกคนดูนี่นะ ชอบกินอย่างนี้ บอกเอ้ย
ดีใจอ่ะ
กะทิหอมหวานในตัว
เนาะ
เครื่องแกงเนี่ยเครื่องแกงคั่วเนี่ย หอมมากรู้เลยว่าไม่ได้ซื้อมาแน่นอนต้องทำเองแน่นอน
ตำทุกวันครับ กะทิก็คือกะทิสดไม่ใช่กะทิกล่อง
เลิศเลิศมากอันนี้คือหมูหอมหวานอะ
เออหมูหอมหวาน
ไปดูนะมีความ
หมูหอมหวานกับหมูหวานเหมือนกันนะ
อันนี้เด็กกินได้นะในเซตเนี้ยหมูหอมหวานเนี่ย
นี่หมูทอดผัดสตอนะ
อืม อืม
หอมแม็กกี้มาก เธอรู้ป่ะ แกงคั่วเธออะยังร้อนอยู่ในคอพี่อยู่เลยอะ
อืม
อุ้ยเธอ อันนี้ชอบมากนี่คือสตอผัดอะไรเนี่ย
สตอผัดกับหมูทอดครับแล้วก็พริกแกงก็ตำเองเหมือนกัน
เธอ วันนี้ลีโอไม่พูดเลยกูพูดคนเดียวเลยค่ะ
อร่อยมาก
จริงๆวันนี้กู
ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากว่าอร่อยมาก
ขอโทษนะ วันนี้กูพูดคนเดียว
จริงเหรอ
จริง
เลยไม่อร่อยมันก็ต้องอธิบายให้กูหน่อยกูพูดคนเดียวเลยเนี่ยเอ๊ยยังไงเนี่ยกูพูดคนเดียวนะ
จริง ไอ้อะไร
ก็อยากจะพูดนะแต่ว่ามันจะเป็นการแบบ
เจอนะครับ
ต้มขาหมูต้มยำขาหมู
อาหารคนใต้มันต้องดุเดือดนิดนึงเนาะ
แกหอมมะนาวมาก
แกงเหลืองมาแล้วเดี๋ยวนั้นกินกับไข่เจียว
อ้ายรสอันนี้รส
อืม
ไข่เจียวเนี่ยถ้ามาเซต12คนสั่งไม่อั้นนะครับคุณจะสั่งไข่เจียวกี่จานก็ได้
จริงเหรอ
อืม
นี่แกงปลาอะไรอะมัน
อืม
ปลาอะไรอะ
เป็นวันนี้น่าจะเป็นปลากระบอก
คือฉันโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากการกินด้วยความอร่อยมาก
แกงเหลืองร้านเธออะ มันไม่ใช่แบบว่าเผ็ดหรือว่าแบบ เครื่องแกงอะไรที่มันโดดอย่างเดียวอ่ะมันกลมกล่อมอ่ะ
แล้วแกงเหลืองก็ต้องกินกับไข่เจียว
เนื้อปลาลงไปตำกับ และอันนู้นมาแล้วอันนั้นเป็นเซต กุ้งแม่น้ำปากปีทอดแล้วก็ราดด้วยซอสมันกุ้งแต่เป็นใต้
เออ
นัวเหมือนปลาร้า
อันนี้คือน้ำมันมันคือรสอะเธอดูดิเนี่ย
อันนี้เอามันกุ้งแท้นะครับไม่ใช่ว่าเอาน้ำมัน
เอ้ยเธอเอ้ยนี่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 
ของปลอมมา
โอ้ตายละ โอ้ย
กุ้งอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะเพราะว่ามันจะตัวไม่ใหญ่มาก
อะดู
ไม่ใช่กุ้งเลี้ยง
โอ้โห
ได้จังหวะพอดีด้วยนะ
แกเวอร์มาก
อันนี้คือมันกุ้งทะลัก โอ้ยทะลัก
ฉันขอกินก่อนเลยนะ
เหมือนให้คิวมันกุ้งเลย
เออเหมือนให้คิวมันกุ้ง
โคตรเลิศอ่ะ
เธอทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
อันนี้
อ่านะพูดดูพี่บุ๊กลอง
ตามด้วยผักสด อย่างผักอะไรเงี้ยผักบ้านๆอ่ะ อย่างเนี่ยยอดผักหมุย ยอดผักหมุยเนี่ยพ่อก็ไปให้น้อง
ผักหมุย
พ่อกับน้องก็ไปแบบหากันมาเอง
บุ๊คโกะอ่ะ ไม่ได้อวยนะ แต่บุ๊คโกะว่าการนำเสนออาหารของปอมีวิธีการเล่นก็คือก่อนที่จะกินมื้อ main course อะ appetizer อะนางเสิร์ฟมาเป็นแบบอะขนมจีนเสิร์ฟเป็นข้าวบูดูก่อนแล้วปิดท้ายด้วยยำผลไม้อะซึ่งแน่นอนการเสิร์ฟยำผลไม้มันจะเป็นการเปิดต่อมรับรสถ้าเกิด ร้านอาหารหรือเชฟจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะทำให้ main course ของเราอ่ะมันเป็นการกระตุ้นน้ำย่อยอ่ะ ให้อยากกิน main course เร็วๆแล้วบุ๊กว่าเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่ เรียกน้ำย่อยได้ดีมากๆจริงๆพอมาถึงเมนูจานหลักอ่ะบุ๊กโกะชอบหมดเลย เนื้อแม่ลูกสามต้มยำขาหมู หมูหอมหวาน
อืม
ผัดสตอหมูทอดแล้วก็มีแกงส้มอีกบุ๊กโกะว่าแต่ละอย่างอ่ะ มันมีเอกลักษณ์ที่เป็นอาหารใต้แต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันด้วย คนบอกว่าเอ้ย มันก็เหมือนกันหรือเปล่าคุณต้องมาลองเองมันพูดแล้วมันเหมือนการอวยอ่ะฉันจะพูดเสียงดังตลอดเวลาเพราะเวลาที่ฉันเจอของอร่อยฉันจะพูดเสียงดังแล้ว location ร้านนะเหมือนนั่งกินในบ้านเธอจริงๆฉันรู้สึกแบบอบอุ่นเลยอ่ะนี่ตอนแรกไม่รู้นะเข้าไปอ่ะเอ๊ะพอปอบอกคุณพ่อคุณแม่ชวนทำ
สบายสบายเนาะ
แล้วแบบทุกอย่างโอเคเลยฉันเลยรู้สึกว่าเธอควรมาแต่เหนือสิ่งอื่นใดเธอจะมาเลยเธอ walk in ไม่ได้เธอต้องโทรมาจองก่อน
มาจอง
เนาะปอถูกไหม
ใช่ต้องจองครับ เพราะจองได้ add ไลน์มาเลย
เดี๋ยวจะขึ้น LINE แอดด้านล่างให้เลยนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปกินขนมหวานวันนี้เราต้องขอบคุณคุณปออรรณพก่อนที่วันนี้ให้บุกมาถึงที่ร้านนะขอบคุณมากคุณปอ
ขอบคุณที่มาครับ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
ขอบคุณที่มานะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมาชิมกันนะครับก็ตั้งใจทำมากเป็นอาหารแบบครอบครัวของเรานะครับANNOPBKK ก็ add ไลน์มาได้มาจองโต๊ะแอดมีแอดนำหน้านะครับแล้วก็ ANNOPBKK ได้เลยครับผม
นะคะ
ก็จะมี2ชั้น แล้วก็จะมีบาร์ข้างบนด้วยเผื่อใครอยากมาชิลนั่งชิล
สมมติกินข้าวอิ่มแล้วก็เป็นบาร์ต่อได้เลย
เป็นค็อกเทลบาร์ ใช่เป็นค็อกเทลบาร์ทำบาร์แบบดีเลย
เอาละค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะบุ๊คโกะจะพาไปไหนต้องรอติดตามในตามไปกิน plus นะคะสัปดาห์นี้แน่นอนขอดื่มด่ำกับอาหารใต้นะคะที่มีรสชาติที่เรียกว่าอร่อยถึงพริกถึงขิงจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณปอมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณพี่เบลนะครับ
พี่ฟอมากค่ะ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและอย่าลืมนะคะที่สำคัญที่สุดคือคุณลูกค้าเข้าได้ตลอดเลยนะคะวันนี้เราทั้ง3คนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ